สวัสดีครับ ก่อนที่ผมจะลงรายละเอียดรถตัดหญ้าบังคับวิทยุคันนี้นะครับ ขอให้เครดิตกับช่างช่างอ่านนะครับ อาจารย์ปูบุรีนะครับ ลุงชบา เอ ที วี คุณท็อป diy by Top นะครับ เพราะว่ารถคันนี้ผมได้ แนวความคิดมาจาก ทุกท่านนะครับ ต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วย และขอขอบคุณสมาชิก กลุ่ม รถตัดหญ้าเกษตร อาร์ ซี นะครับ กลุ่มรถสร้างเองในแบบของคุณนะครับ ที่ให้คำปรึกษาแก้ปัญหาต่างๆ จนได้เป็นรถคันนี้มานะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมๆกันก่อนนะครับ ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวเราจะลง ไปแต่ละอุปกรณ์กันนะครับ ก็จะมีเครื่องยนต์นะครับ มีไดชาร์จ มีไดชาร์จนะครับ มอเตอร์ ดี ซี สองลูกนะครับ กล่องควบคุม กล่อง control นะครับ แบตเตอรี่ สองลูก แล้วก็นี้เป็นชุดขับนะครับ มีชุดตัด แล้วก็มีมอเตอร์ใช้ยกปรับระดับใบตัดนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเจาะรายละเอียดแต่ละอย่างกันนะครับ มาดูเครื่องยนต์ก่อนนะครับ เครื่องยนต์ อันนี้ยี่ห้อทาซาว่านะครับ เจ็ดแรง เดิมทีคันแรกที่ผมเริ่มทำเนี่ยจะเป็นเครื่อง ห้าจุดห้า แรง อันนั้นก็กลับบ้านเก่าไปแล้ว พังไปแล้ว เรียบร้อย ใช้ได้ไม่เท่าไหร่เองนะครับ แต่รู้สึกว่าเครื่องนี้จะ วิ่งมาประมาณ แปดสิบ เก้าสิบ ชั่วโมงแล้ว ก็ยังโอเคอยู่นะครับ ถือว่าใช้ได้ดีเลยทีเดียว ตัวเครื่องยนต์เนี่ยจะมีติดตัวส่งกำลังตัวนี้นะครับ เป็นมูเล่คลัตช์นะครับ มูเล่คลัตช์เนี่ยจะมีประโยชน์เมื่อเครื่องยนต์เนี่ยเดินเบาเนี่ย คลัตช์ตัวนี้จะไม่เตะนะครับ หรือถ้ามีปัญหาเรื่องเรื่องหญ้าติด มีปัญหาเรื่องระบบทั้งหมดเนี่ย คลัตช์เนี่ยจะฟรีฟรีหน่อยหนึ่ง คลัตช์ลูกเนี่ยปัญหา ปัญหาที่พบเนี่ย ก็คือว่าจะค่อนข้างลื่นนิดนึง แต่ผมชอบนะครับ เพราะว่า เพราะว่ามันช่วยให้แบบ เวลาหญ้าติดหนักๆเนี่ย คลัตช์ตัวนี้ก็จะฟรี ฟรีทำให้ ทำให้สายพานไม่ไม่สะสมความร้อนมาก แต่ข้อเสียของมันก็คือมันก็จะลื่น แล้วทำให้การ การวิ่งการหมุนของมันเนี่ยจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ต้องแลกกันนะครับ มันจะมีคลัตช์อีกลูกหนึ่ง เคยเห็นของเพื่อนแล้วก็หนึบมากนะครับ อืม ถัดจากเครื่องยนต์นะครับ ก็มาปั่นไดชาร์จนะครับ ไดชาร์จตัวเนี้ยเป็นไดชาร์จ ยี่สิบสี่ โวลต์ สามสิบห้า แอมป์นะครับ อันนี้เป็น เป็นไดชาร์จของรถแบ็คโฮนะครับ ถ้าใครหา หาซื้อไดชาร์จ ยี่สิบสี่ โวลต์ไม่ได้เนี่ย ลองค้นหาเกี่ยวกับไดชาร์จของ ของรถบรรทุก รถแบ็คโฮขนาดใหญ่เนี่ย ก็จะเจอนะครับ ไดชาร์จ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ เป็นตัวจ่ายไฟให้กับระบบทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่เข้า เข้ากล่องควบคุม แล้วก็จ่ายไฟให้กับมอเตอร์ สองตัวนะครับ ไล่ไป ไล่ไปตามสายพานแล้วกันนะครับ สายพานเป็นร่อง A นะครับ ร่อง A ตอนที่ทำตอนแรกเนี่ยผมก็งงเลยครับว่าสายพานมันมีกี่ชนิด มีร่อง A ร่อง B อะไรก็ไม่รู้แหละ ผมก็เสียตังค์เรื่องมูเล่กับสายพานเนี่ยพอสมควรนะครับ จากเครื่องยนต์นะครับ มาให้ไดชาร์จ ไดชาร์จมาต่อที่ ที่เพลาใบตัดนะครับ การวางชุดพวกนี้ก็แล้วแต่แต่ละท่านจะดีไซน์เลยนะครับ ว่าจะวางแบบไหนนะครับ จาก จากเครื่องยนต์มาที่มูเล่ตัด หรือ หรือจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ อันนี้เป็นสไตล์ของช่างอันนะครับ ที่ผมให้เครดิตไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ผมดูรถของเขาเนี่ย ผมก็เอามาทำนะครับ ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ มูเล่ มูเล่ของระบบเนี่ย จาก จากมูเล่คัต สามนิ้วนะครับ ไดชาร์จ สามนิ้ว มาที่ใบตัดตัวเนี้ย เจ็ดนิ้วนะครับ การวางสายพานเนี่ยใช้แบบบิดเอา จะมีลูกรอกตัวนี้ตัวหนึ่ง คือถ้าจากที่ผมเคยลองนะครับ ถ้าบิดสายพานเนี่ย ถ้าเราบิด ถ้าเราบิดสายพานนะครับ มูเล่เล็กๆเนี่ย ตั้งแต่ สามนิ้ว สี่นิ้ว ห้านิ้ว หกนิ้ว ห้านิ้ว หกนิ้วเนี่ย สามารถบิดสายพานได้เลย โดยที่เราไม่ต้อง ไม่ต้องมาเตะ เตะสายพานอย่างนี้ไว้นะครับ สายพานจะไม่หลุดนะครับ แต่พอขึ้น พอขึ้นเป็น เจ็ดนิ้วปุ๊บเนี่ย ยังไงก็หลุดครับ ก็เลย ก็เลยแก้ปัญหาโดยการเอา เอาลูกปืนตัวเนี้ยมาติด มาเตะเอาไว้นะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้หาวิธีนี้ทำแบบง่ายๆก่อนนะครับ ซึ่งเปลืองลูกปืนมาก อันนี้ต้องใช้สี่ตัว จึงต้องใช้เป็นลูกรอกนะครับ ไล่มาเรื่อยๆแล้วกันเนาะ ผมก็ไล่ไม่ถูกเพราะว่ามันรายละเอียดมันเยอะมากนะครับ อันนี้ชุด ชุดฝาครอบใบตัดนะครับ ซึ่งผมก็เพิ่งทำใหม่เมื่อเร็วๆนี้เองนะครับ ตรงนี้เองสามารถเปิดได้ เดี๋ยวเราเปิดดูนะครับ เป็นน็อตสกรูเปิด เปิดได้ อันนี้ เป็นหัวตัดก็จะมีใบตัดเจ็ดนิ้วนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้เป็นตัวไว้สำหรับ กันหญ้าพัน หญ้าพันคอ อ่า หัวตัดตัวเนี้ยผมจะต้องปรับปรุงในอนาคตข้างหน้านะครับ ก็จะเป็น ก็จะ ก็ยังคิดอยู่ว่าจะ จะไปในทางไหนดีนะครับ จริงๆคนที่ดีมันจะต้องเป็นแบบ เป็น เป็นแบบใบหลบนะครับ ใบต้องหลบได้ แต่ไอ้ที่ผมยังใช้หัวตัวเนี้ยก็เพราะว่า พื้นที่สวนของผมเนี่ยเป็นพื้นที่ไม่เรียบ มีหลุมมีบ่ออะไรเนี่ย ตัวเนี้ยจะช่วยให้ จะช่วยให้มันสามารถเนี่ย ลื่นไหลไปกับ พื้นได้ได้ดีนะครับ เพราะว่าข้างล่างเนี่ยเรามี เดี๋ยวดูข้างล่างนะครับ ข้างล่างเนี่ยจะมี จะมีหัวหัวหนึ่งนะครับ เห็นไหมฮะ หัวตัวเนี้ย ถ้าโดนพื้นโดนอะไรเนี่ย มันก็จะสไลด์ สไลด์ไปกับพื้นนะครับ สไลด์ไปกับพื้นทำให้ ทำให้การตัดหญ้าเนี่ย ลื่นไหล มากขึ้นนะครับ แต่ยังข้อเสียของมันเนี่ย ก็อย่างเช่น มันไม่สามารถที่จะลงต่ำ ได้ได้สุดๆ ขุดดินนะครับ เพราะว่า เพราะว่ามันจะติดหัวนี้อยู่ ถ้าเอาหัวเนี่ยถูไปกับดินเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะ สึกง่ายนะครับ มันก็เลยต้องมีระยะ ระยะนะครับ อย่างเนี้ย อย่าง อย่างหญ้าที่เพิ่งตัดเนี่ย มันก็จะความยาวของหญ้ามันก็จะ ไม่สั้นมากเห็นไหมครับ โอเค นี่เป็นหัวตัดนะครับ หัวตัด ต้องแก้เยอะนะครับ เพราะว่าอันเนี้ยถูกเลียนแบบนะครับ มาจาก หัวรถตัดแบบรถเข็นนะครับ ซึ่งไอตัวหัวรถเข็นเนี่ยมันก็มีข้อดีของมันก็คือ ก็คืออย่างที่ผมบอกไปนะครับว่า มันสามารถที่จะสไลด์ไปตามพื้นได้นะครับ กำลัง กำลังคิดว่าจะบวกยังไงกับใบหลบแล้วก็ไอหัวเนี่ยเข้าด้วยกันนะครับ ก็มีตรงนี้ที่ต้องแก้นะครับ จะต้องล้าง ล้างตัวนี้ออก ให้เหลือแต่แกนเพลานะครับ เพื่อที่หญ้ามันจะได้ไม่เข้ามาอุดตรงช่องตรงนี้นะครับ มันก็จะพันอยู่แค่นี้ถ้ามันเกิดพัน แต่ก็จะพันน้อยหน่อย ไม่ ไม่ถึงกับหงุดหงิดมากนะ เพราะว่าเรามีใบตัวนี้ยก ยกเอาไว้เพื่อที่จะกัน กันหญ้าเข้ามาถึงข้างในคอตรงนี้นะครับ ชุดคอก็จะมีอะไรอีกก็จะมีตัวปอก ตัวปอกตัวนี้สามารถปรับระดับได้ ซึ่งตอนแรกเนี่ยที่ผมสั่งทำเนี่ย ก็เพื่อที่จะมาปรับมือเอานะครับ ปรับ ปรับ ปรับสูงต่ำของใบตัดเนี่ย ตอนที่ทำแรกๆนะครับ มันก็เลยมา มาเป็นปอกแบบนี้นะครับ ถ้าเราจะทำจริงๆเนี่ย ถ้าเรามั่นใจในระยะของมันแล้วเนี่ย ก็ไม่ต้องมีปอกอย่างนี้ก็ได้ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะหนักนะครับ ก็จะมีแค่ แค่ปอกใน ก็พอนะครับ แล้วก็ยึด ยึดติดกับตัวฝาครอบได้เลย มาดูมิติของรถนะครับ ความกว้างความยาวของตัวรถ ผมจะบอกอย่างนี้ครับ ความ ความกว้างความยาวของตัวรถเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ของแต่ละ ของแต่ละคน พื้นที่ของ ของคนที่จะนำไปใช้นะครับ ถ้าตัวรถกว้างนะครับ ใบตัดกว้างเนี่ย ก็จะช่วยให้กินเนื้องานได้มากขึ้น แต่ส่วนผมเนี่ย พื้นที่มันจะมีค่อนข้างที่จำกัดตัวรถมันก็เลยต้องแบบแคบๆหน่อยๆนะครับ ก็มาดูความกว้างของระยะล้อนะครับ ความกว้างของระยะล้อก็จะประมาณ ประมาณเก้าสิบ ประมาณเก้าสิบนะครับ ความกว้างนะครับ ส่วนตัวโครงเนี่ย ก็อยู่ที่ประมาณหกสิบ อยู่ที่หกสิบ ระยะล้อ ล้อหน้าจากเพลามาถึงหลังเนี่ย ห้าสิบห้า อ่า ตัวระยะล้อ ล้อ ตัวระยะล้อหน้ากับล้อหลังเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับ เพราะว่าระบบที่ออกแบบมาเป็นแบบ เป็นแบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่เป็น ที่เป็นจะต้องแบบหมุน หมุนดึงแบบ แบบรถถังรถตีนตะขาบเนี่ย ระยะล้อหน้ากับล้อหลังเนี่ย ค่อนข้างที่สำคัญ ถ้าระยะจาก จากเพลาถึงเพลาเนี่ย ห่างกันมากเท่าไหร่เนี่ย ก็จะต้องใช้กำลังในการเลี้ยวเนี่ยมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ล้อหน้ากับล้อหลังเนี่ยเข้าใกล้เท่าไหร่ยิ่งดี ความยาวทั้งหมดของตัวรถนะครับ ความยาวทั้งหมดของตัวรถตกประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ อ่า ส่วนความกว้างของใบตัดเนี่ยจะอยู่ จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบแปด เซนนะครับ ความกว้างของใบตัดเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบแปด เซน เพราะว่าตัวตัวรถเนี่ยใบตัดเนี่ยจะถูกบีบบีบตามตัวรถนะครับ มันก็จะมีการออกแบบหลายๆอย่างนะครับ ถ้าถ้าอยากจะให้ใบตัดเนี่ยกว้างเท่ากับตัวรถก็ต้องใช้แบบเป็นสองใบตัดอย่างต้นฉบับของคุณท็อป diy by Top นะครับ ลองค้นหาดูก็จะเป็นแบบสองใบตัดอยู่ข้างหน้า อันข้อดีของเขาก็คือจะได้เนื้องาน เนื้องานเนี่ย เท่ากับตัวรถเลย แต่ความยาวของตัวรถเนี่ยไม่ยาวมาก แล้วก็จะมีของช่างอันนะครับ ที่จะเป็น อ่า เป็นใบตัดใบเดียว ที่เป็นวง วงกลมๆอยู่ข้างหน้านี้นะครับ อันนั้นก็จะเป็นอีกแนวทางหนึ่ง ส่วนของผมเนี่ย อ่า อันเนี้ยผมอยากจะเออออกแบบเป็นของตัวเองนะครับ ก็เลย เอาใบตัดเป็นแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยระยะของใบตัดเนี่ยก็จะ ก็จะเล็กหน่อย ก็จะเล็กหน่อย ก็จะถูกบีบเข้ามา ก็จะมีกรอบเนี่ยอยู่ที่ประมาณ อ่า ห้าสิบสอง กรอบอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสอง ใบตัดก็จะอยู่ประมาณที่ สี่สิบแปด ก็ผมก็ ก็ถือว่าก็ ก็พอใจใน ในความกว้างของเขาเนาะ เพราะว่าก็ค่อยๆตัดไป จริงๆแล้วเนี่ยงาน งานพื้นที่โล่งๆเนี่ยก็นานๆจะไปตัดทีนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ พื้นที่ส่วนของผม ก็จะต้นมงต้นไม้เนี่ยเยอะแยะไปหมดนะครับ ความสูงของตัวรถนะครับ ความสูงของตัวรถ ก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบ กว่าๆ หกสิบห้า เซนนะครับ ก็พอมุดได้นะครับ มุด มุดเข้าใต้ต้นมงต้นไม้ได้ ยางเป็นยางลายรถไถนะครับ เป็นยางเติมลม มีกระทะมาพร้อมนะครับ แล้วก็ความกว้างของมันเนี่ย สิบสาม นิ้ว ตัวล้อเนี่ยก็มีประเด็นอยู่นะครับ คือว่าตัวล้อเนี่ยที่ ที่เอามาใช้กันเนี่ยค่อนข้างที่จะลื่นนะครับ ในความหมายของมันก็คือว่าตัวยางกับตัว ของขอบกระทะเนี่ยมันไม่ค่อยจับกันนะครับ ปัญหาเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ จุ๊บ จุ๊บตัวเนี้ย มันก็จะถูก มันก็จะถูกบิด บิดไปมากๆเนี่ย ก็จะขาด หัวเนี่ยจะขาดบ่อยมาก ซึ่งผมก็จะ ผมเปลี่ยนยางใน มาประมาณ สองเส้น สามเส้นแล้ว เพราะว่าไอ้จุ๊บหัวจุ๊บเนี่ยมันขาด มีพี่ในกลุ่มเขาก็ใช้เป็น เป็นยาง คุณภาพดีๆ กระทะดีๆเนี่ย มันก็จะจับ จับรอยได้ดีนะครับ ก็จะไม่ค่อยเกิดปัญหาเรื่อง เรื่องจุ๊บขาด อีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมคิดขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นตัว ตัวปรับหัว เมื่อ เมื่อเจอพื้นขรุขระ จะเห็นตัวอย่างจากคลิปที่ผมเคยลงลงเอาไว้แล้วนะครับ ก็ดูตัวอย่างจากคลิปก่อนๆได้นะครับ จาก จากที่เป็นตัวยกเนี่ยสามารถปรับได้ จากรีโมทคอนโทรลแล้วเนี่ย มันก็จะมีตัว มันจะให้ตัวได้อีก อีกนะครับ ถ้าสมมติว่าตัวหัวตัดเนี่ย ไปถูกับ ถูกับพื้น ถูกับเนินเนี่ย มันก็จะสามารถ ให้ตัวได้อีกนะครับ สามารถจะให้ตัวได้ อืม โดยที่สายพานก็ไม่หลุดนะครับ อ่า ทำให้ผ่านพื้นอุปสรรคได้อย่าง ราบรื่นเนาะ โอเค น่าจะครบถ้วนเนาะ ก็เหลือแต่ตัว กล่องกล่อง control นะครับ แล้วก็ระบบไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา ไปดูอีกคลิปหนึ่ง